กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นจักรพรรดิ ฝันเห็นราชา ฝันเห็นพระราชาที่อยู่ต่างชาติ จักรพรรดิหรือพระราชา คือบุคคลผู้มีอำนาจในการปกครองแผ่นดิน ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น คุณได้ฝันเห็นจักรพรรดิหรือฝันเห็นพระราชาต่างชาติหรือต่างประเทศ คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้เดินทางไกลหรือไม่อย่างนั้น คุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ต่างชาติมาคอยให้การช่วยเหลือ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนโสด คุณก็จะได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา และมีฐานะดี การได้ฝันเห็นจักรพรรดิหรือพระราชาต่างชาติจึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นจักรพรรดิหรือฝันเห็นพระราชาต่างชาติได้แก่ 09 98 098 914 919 968